สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับโอเควันนี้ก็อยู่เกม Ranger กันเหมือนเดิมนะวันนี้ผมอยากจะนำเสนอก็คือเอเรนร่างหนึ่งนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเทไปเอเรนร่าง2กันหมดแล้วนะแต่ในช่วงแรกๆเอเรนร่างหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะมีดราม่านะครับเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยจะเก่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง status หรือว่ารายละเอียด skill ที่ค่อนข้างจะดูธรรมดาและพื้นๆมากๆเลยนะ โอเคผมก็ต้องยอมเลยว่าก็ออกมาช่วงแรกๆก็ค่อนข้างจะ ดูแบบไม่มีอะไรจริงๆอ่ะแบบโอ้โหเป็นตัว collabo สักอย่างแต่ว่าค่อนข้างจะดูแบบธรรมดามากอ่ะแต่พอน่าจะมีการปรับ นิดนึงนะปรับเรื่อง ความเสียหาย skill เพิ่มขึ้นระยะเวลาเพิ่มขึ้นนะเพิ่ม พลังชีวิตจาก200ก็เป็น300เพิ่ม barrier จากเท่าไหร่4วิไหมไม่รู้จำไม่ได้นะครับ2วิหรือ3วิก็ตามนั้นนะครับส่วนเรื่อง damage ก็จาก 2,000 นะจาก 2,000 ก็เป็น 2,400 โอเคอันนี้จาก 2,500 นะ ถ้าผมจำตัวเลขผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคสำหรับไททันจู่โจมเอเรนนะครับโอเคก็เป็น ร่างหนุ่มน้อยผู้มีความฝันนะครับแต่ถ้าเป็นอีกร่างหนึ่งก็คือร่างThe Final Season นะครับก็เป็นร่างผู้ทำลายล้างนะโอเค ก็เอเรนเป็นสายพลังธาตุไม้นะครับก็มีค่าโจมตีกายอยู่ที่ 550,000 นะ ค่าพลังชีวิตอยู่ที่6,200,000นะครับจะถามว่าสูงมากไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะโอเคค่าความเร็วในการโจมตี133นะความเร็วในการเคลื่อนที่105นะระยะการโจมตี50ส่วนค่าแม่นยำ20นะครับใช้ skill ที่1 30 cooldown skill ที่1 10 วินะโอเค อัตราการใช้ skill ที่2อยู่ที่40นะครับโอเค cooldown skill ที่2อยู่ที่6วินะครับถ้าเป็นร่าง Ultra น่าจะเป็น8วินะถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคอัตราการแม่นยำทักษะ20นะครับถ้า skill 30 cooldown ranger ปกตินะครับ Ultra 9 hyper 13ถ้าปั้น max ก็หารครึ่งนะครับโอเคค่าแร่ธาตุใช้ 1,090 นะครับโอเคผมค่อนข้างจะชอบนะไอ้ผู้บอกใช้แร่น้อยๆนะครับโอเค skill ที่1นะครับเป็นตัว buff 2จังหวะก็คือเพิ่ม barrier แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตพลังชีวิตจะเป็นไม่ใช่การฟื้นฟูนะแต่เป็นการเพิ่ม buff เกราะเลือดอะไรประมาณนั้นนะโอเคก็ buff 2จังหวะเมื่อ ออกจากหน้าป้อมแล้วก็เข้าตำแหน่งนะ skill ที่2เป็นการยกเลิกอมตะสร้างความเสียหายนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะแล้วก็สลับตำแหน่งกับศัตรูนะครับโอเค การสลับตำแหน่งกับศัตรูแล้วก็การ เคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูมัน จะเหมือนกันมากขนาดนั้นไหมผมคิดว่าไม่เหมือนนะอันนี้เราจะเป็นการสลับตำแหน่งการยืนอยู่ของศัตรูนะแต่การเคลื่อนย้ายกองทัพศัตรูเราจะ ทำตัวเองไปหาศัตรูนะก็คือเคลื่อนที่ไปหาศัตรูนั่นเองนะครับโอเคมันก็คนละรูปแบบกันนะครับโอเคความสามารถที่เปิดนะครับเป็น buff กลุ่มเมื่อมี collabo ฝ่าพิภพไททันนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับโอเค พลีชีพนะครับ เมื่อตัวเอเลนตายนะครับจะ ทำให้ศัตรูตายอีกหนึ่งตัวนะประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทดลองกันที่ stage หลักนะ เพราะว่ารายละเอียด skill ค่อนข้างจะดูน่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็น ความแอนิเมชันในการใช้นะค่อนข้างจะดูรวดเร็วนะครับ ผมก็ค่อนข้างจะชอบนะครับโอเค แล้วก็มาดูว่าเมื่อเข้าไปในเกมแล้วแร่จะลดเหลือเท่าไหร่นะ เข้ามาในเกมอยู่ที่805นะครับโอเค ไป ปึ๊บ buff นะป้อม ช้านิดนึงนะสำหรับ skill buff นะ แต่ว่า skill ปึ๊บ สรุปแล้วมันก็ช้าทุก skill จะว่าช้าก็ไม่เชิงนะ ผมมองว่าเป็น กลางๆนะ ไม่ได้ช้ามากเลย แต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะ ถ้าเทียบกับร่างที่ 2 แล้วผมคิดว่าร่าง 2 จะดู buff ช้า skill buff เขาจะช้าแต่ skill ข้ามเขาจะเร็วนะ โอเคปึ๊บข้ามเป็นการสลับตำแหน่งประมาณนี้นะครับสลับเอเรนนะครับโอเคก็ ของ Final Season มันเป็นโดดแบบโดดข้ามไปเลยนะ มันไม่ใช่การสลับตำแหน่งตามที่ผมบอกไปนะโอเคเดี๋ยวไปตี PP นะครับว่าใน PP นี่ค่อนข้างจะเก่งใช้ได้เลยนะ ซึ่งการใช้งานผมก็ใช้มาเป็นปี 2 ปี โอ้โห มี Final Season นะครับสำหรับเอเลนไปเราจะไปบวกกับ Final Season กัน ซึ่งเราก็เป็นภาคแรกนะเขาเป็นภาคสุดท้ายนะครับคือภาค Final นะครับ มา พุ่งก็รู้ได้ว่าการใช้งานผมคิดว่ายังไงเขาก็ต้องเทไปทาง ร่าง Final อยู่แล้วนะร่าง Final เขาจะมีความสามารถในเปิดที่ค่อนข้างจะโกงก็คือหยุด 5 วินะครับ แล้วก็โดยพื้นฐาน Ranger เขาก็เก่งอยู่แล้วนะ ซึ่งผมมองว่าเอเลนร่าง Final Season มีค่าแฝงที่ค่อนข้างจะดูทุเรศนะ รวมไปถึง ค่าแฝงของ Ranger ค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่ว่าค่าหลบ ค่าต้าน ค่านั่น ค่านี่นะครับ เป็น Ranger ที่ค่อนข้างจะตายยากเลย ประมาณนั้นนะครับพ่วงมาด้วยความสามารถในเปิดที่ค่อนข้างจะดูโกงนะ แต่ว่า โดยพื้นฐานแล้ว ทักษะของ เอเลนร่าง Final มันค่อนข้างจะดีนะ ไม่ว่าการ buff เพิ่มโล่แล้วก็เคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูแถม cooldown 6 วิอีกด้วยนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดูแบบไม่ จะว่ามันเป็นตัวชนบวกป่วนอะไรประมาณนั้นนะ ก็น่าจะบางครั้งมันก็ต้องใช้งานยากนิดนึงนะ ถ้าเราจะใช้งานจริงๆ เราต้องมีตัวชน แน่ๆอยู่แล้วหนึ่งตัวนะ เพราะว่าเอเลนเขาจะโดดข้ามไปเลยนะ ซึ่งทำให้ Ranger กลุ่มหน้าเขามันจะไปทะลวงในกลุ่มหลังของเรา ซึ่ง มันจะทำให้กลุ่มหลังของเราตายนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็จะเหลือแค่เอเลนที่กลุ่มหน้านะครับ ซึ่งเอเลนกลุ่มหน้าบางครั้งก็จะรับ damage ด้วยไหวนะครับ ยิ่งปัจจุบันนี้มีท่านอายนะ ก็คือโอเวอร์ลอดนะครับโคโลโอเวอร์ลอดเป็นท่านอายที่มีความสามารถในเปิดที่คล้ายกับเอมิเลียคือ stun สายว่องไว แต่ท่านอายเขาจะเป็น stun สายพลังนะ ซึ่งทำให้เอเรนเนี่ยเล่นยากแน่ๆ โห แต่ต้องยอมรับเลยว่า Ranger พื้นฐานแล้วมันค่อนข้างจะถึก ไม่ว่าจะเป็นทั้งร่าง1ร่าง2นะแต่ว่าผมรู้สึกได้เลยว่าร่าง1ก็ถึกนะไอ้ร่างหนุ่มน้อยผู้มีความฝันแต่ถ้าเป็นร่างทำลายล้างเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น9ดาวด้วยซึ่ง เรื่องความถึกมันจะมากกว่าร่างที่เป็น hyper max ธรรมดานะอันนี้9ดาว max ผมคิดว่าน่าจะถึกกว่านี้มีค่าแฝงที่เถื่อนกว่านี้นะ แต่ผมคิดว่าแค่9ดาวธรรมดามันก็เถื่อนอยู่แล้วนะหรือแค่ร่าง hyper ธรรมดามันก็ ผมมองว่ามันก็เถื่อนอยู่ดีนะแต่ ปัจจุบันก็ตามนั้นนะครับก็คงจะไปตาม meta นะ ก็ยังไงเขาก็คงจะใช้อยู่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็น combo หยุด5วินะ เพราะว่าตำนานเขาต้องหยุด5วิกันอยู่แล้วนะมันจะเป็นแซลลี่นาฬิกานะครับแซลลี่นาฬิกามืดแล้วก็ เป็น รีวายนะครับรีวาย Final Season แล้วก็เอเลน Final Season นะ3ตัวนี้นะครับที่หยุด5วินะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแซลลี่ฟิชเชอร์นะน่าจะมีความสามารถ hyper อะไรนะหยุด5วิเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนั้นนะ ก็เห็นได้ตลอดเลยนะว่าจะเป็นเอเรนของผมที่ค่อนข้างจะข้ามไปดู ไปทะลวงกลุ่มหลังเขาค่อนข้างจะมากมากโหงนะเพราะผมมี เดียโบนะครับในการ ชนแถวหน้าอยู่ซึ่งการข้ามเอเรนของผมมันจะไม่ส่งผล ทำให้กลุ่มกลางและกลุ่มหลังผมโดนความเสียหายนะซึ่งทำให้การเล่นของผมมันค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพในการเล่นนะ แต่ว่าถ้าตามที่ผมบอกนะครับถ้าใครไม่มีก็อย่าทำเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้การเล่น PP คุณจะแบบดูแบบแพ้ได้เกือบทุกตาแน่ๆเพราะว่ามันจะไปทะลวงกลุ่มหลังคุณแตกแล้วก็การปล่อยตัว Ranger มาก็ต้อง ประมาณนั้นมันก็โดดข้ามอยู่ดีนะสำหรับเอเลนนะมันก็ต้องตายไปเรื่อยตายไปเรื่อยเขาก็เจาะกลุ่มหลังเขาไปเรื่อยๆ damage เราก็ไม่มีนะหรือว่าตัวป่วนเราก็จะ ตุยทำอะไรไม่ได้ประมาณนั้นนะ โอเค แต่ทีมนี้หนักไปทางตัวบินนะตัวบินนี่ค่อนข้างจะน่ารำคาญนะโอเค ไปผมคิดว่ายังไงเอเลนก็คงจะเป็น Ranger อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะดวล1-1กับอามาเทระสึได้นะครับก็คือโคนี่อาม่านะปกติแล้วโคนี่อาม่าเขาจะเป็นเทพในการดวล1-1นะแต่ปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่ใช่แล้วนะมันก็คงจะเป็น Ranger ที่ประมาณว่าโดดข้าม Ranger ฝ่ายตรงข้ามได้แล้วก็ไปจบป้อมได้ง่ายนะอะไรประมาณนั้นนะโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวเอเลน ร่างหนึ่งของผมนะครับโอเคเนื่องด้วยปัจจุบันผมก็ยังใช้งานอยู่นะครับโอเคอันนี้ผมคิดว่าที่จะมา ประกอบการตัดสินใจของใครหลายคนนะที่มีเอเลนร่างหนึ่งแต่ผมคิดว่ายังไงทุกคนก็ไปสนใจเอเลนร่าง2กันอยู่ดีก็คือร่าง Final Season นะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะใครชอบแบบไหนก็ปั้นแบบนั้นนะโดยส่วนตัวผมมีเท่านี้ผมก็ใช้เท่านี้นะแต่ว่าถ้าเป็นอีกหนึ่ง ID ผมก็ปั้นเอเลนขึ้นมาแล้วนะก็เป็นร่าง9ดาวนะครับแต่ผมคิดว่าก็น่าจะรีวิวไปแล้วนะโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคผมคิดว่าเอาเจอกันไม่ใช่ต้องการแล้วกันนะเจอกันคลิปหน้าครับผมโอเควันนี้ก็